คุณวันนี้มาอัปเดตองุ่นป่าที่บ้านนะคะ ก็ลูกก็ยังเท่าๆเดิมแหละเพราะว่ามันดกมากก็มันคงไม่ได้โตมากกว่านี้แหละ ตอนนี้ก็คือรอแค่ให้มันเป็นสีม่วงอีกสักหน่อยอาจจะมีความหวานเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็แม่ก็ให้ช่างอะมาทำซุ้มใหม่ละ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันมีน้ำหนักมาก ก็คือเสาเดียวมันจะไม่พอก็มาต่อสองเสา แล้วก็อารมณ์ของคุณแม่ก็คือ เอาวัสดุเหลือใช้มาแต่ง ก็จะเห็นแป๊บสีฟ้าปนกันกับแป๊บกาวไน ตอนนี้ก็คือจะไม่ให้มันเลื้อยไปที่บ้านใหญ่อะก็จะอยู่แค่นี้ไม่งั้นคือมันจะต้องตัดแต่งบ่อยมาก เพราะว่ามันโตไวค่ะ เอาแค่ซุ้มประมาณแค่นี้พอ พอนั่งได้ มีเก้าอี้อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ เดี๋ยวจะปีนขึ้นไป ดูใกล้ๆอึ๊บ นี่คือพวง ยาวประมาณฝ่ามือ แล้วก็ลูกมันก็แบบว่าเป็นเหมือนไข่ปลาคาเวียร์เป็นพวงๆเลยปึ๊บนี่ค่ะ ให้คุณดู ตอนนี้ข้างในน่าจะมีเม็ดละ เดี๋ยวมาชิมเลย ชิม ASMR กระซิบกินองุ่นป่า เปรี้ยวเปียบ เปรี้ยวเปียบ เดี๋ยวเอาไปทำยำองุ่นป่า ใส่กับน้ำปลาหวาน เครื่องจุกๆ นี่เด็ดมาหนึ่งเม็ด 3 4 ASMR กระซิบกินองุ่นป่าเปรี้ยวเปียบ แม่ แต่มันดีตรงที่ว่าเม็ดองุ่นอะ เกรปซีดอะ มันมีสารต้านอนุมูล แต่ประเด็นคือมันเปรี้ยว เด็ดกินแบบรัวๆก็กินได้นะ เพราะเป็นคนชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้ว กินเพื่อให้มันได้ประโยชน์จากเม็ดองุ่น มันมีความกรอบแบบชวนกินมาก กรอบแบบ แตกโพะๆ